สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 28 มิถุนายน ถึงวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมษที่คิดกำลังจะลงทุนขยับขยายธุรกิจอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบริหารดูแลให้ดีนะคะ เกี่ยวกับความสามารถหรือความรอบรู้ของเราของลูกน้องบริวารของตัวเราเองนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะขาดทุนหรือว่าเสียหายได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องถูกหลอกถูกโกง ช่วงนี้จะไม่เหมาะกับการให้ใครยืมเงินนะคะ หรือว่าจะซื้อของใหญ่ๆลงทุนหนักๆในสัปดาห์นี้อาจจะยังไม่เด่นนะคะ บางคนอาจจะมีแผนเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ก็ขอให้ทอดเวลารอเวลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะเสียมากกว่าได้นะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ บางคนที่ไม่ไหวจริงๆ อาจจะต้องหยุดหรือว่าเลิกลาเลิกจ้างกันไป อาจจะมีการตกงานต้องมองหางานใหม่นะคะ เรื่องของธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์ต่างๆ ก็ต้องอดทนใช้สติปัญญาฟันฝ่าอุปสรรคในสัปดาห์นี้ไปให้ได้นะคะ สัปดาห์นี้ถ้าเกิดไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยก็เห็นจะยากนะคะ อันนี้ก็ต้องพึ่งตัวเองเป็นพิเศษ เรื่องของการเงินนะคะ อย่างที่กล่าวไปขั้นต้นก็ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีนะคะ จะได้มีเงินไม่ขาดมือนะคะ ชาวเมษจะต้องมีการหมุนเงิน อาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืม เพราะว่าจะได้คืนยากนะคะ แถมไปทวงแล้วอาจจะ คุยกันไม่ถูกคออีกนะคะ เผลอๆก็จะไม่ได้เงินคืนอีกนะคะ เรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ถ้าใครป่วยไข้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ อย่าประมาท ถ้าเจ็บป่วยก็ต้องรีบรักษานะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ จะได้ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะยังไม่เด่นที่จะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่พบเนื้อคู่หรือคนที่ถูกใจเข้ามา ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ให้ห่างจากคนรัก อาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องของความ มั่นคงส่วนตัวก่อนนะคะ ทำให้รักอาจจะจืดๆไปบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ลองหาเวลาปรับความเข้าใจคุยกันให้มากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ